เห็นไหม ยายขุดพริกบ้านยายมีหลายต้นมาก เอาลงเข่ง ปลูกก็ต้องดูแลเอาใจใส่เขานะคะ คอยตัดแต่ง แล้วสังเกต พอใบเขาหงิกหรือมี ไอ้ เพี้ยแป้งเกาะนะคะ เราก็เอา ยาฉุน หอมแดง แล้วน้ำส้มควันไม้ ก็มาฉีดพ่นเขานะคะ ก็เนี่ยสูงเลยหัวป้าน้องอีกนะคะ คราวนี้ เยอะมากมีหลายต้น เขาก็จะออก เม็ดให้กินตลอดนะคะ เก็บได้ทุกวันเลยค่ะ ต้องรีบเก็บตอนเย็น มันเริ่มแดงก็รีบเก็บไม่งั้นนกจะกินหมดค่ะ ตื่นเช้ามาไม่ทัน คราวนี้นกมันกินแล้วมันขี้ ทิ้งไว้มันก็จะงามค่ะ ถ้าเผื่อปลูกเองเนี่ยมันไม่ค่อยงามนะคะ ใบพริกนี้ใช้ประโยชน์ได้นะคะ อย่างแกงเขียวหวานเนี่ย เราก็เอาไปตำใส่ ในน้ำพริก หรือตำคั้นน้ำไว้ ก่อนจะเสิร์ฟ เราก็ตักใส่แล้วคนๆอย่าไปใส่ในหม้อนะคะ เพราะใส่ในหม้อเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง เราตักจะเสิร์ฟเนี่ยก็เอาพริกที่คั้น ไว้คั้นน้ำไว้ตำแล้วคั้นน้ำไว้ใส่ลงไปแล้วคนๆมันก็จะเขียวค่ะ สมชื่อแกงเขียวหวาน นอกนั้นยังแกงแคได้นะคะ เนี่ยป้าน้องก็จะเก็บไปแกงแค อร่อยค่ะ หอมดีค่ะสนนะคะ
ยอด
ทำน้ำปลาพริกจะอร่อยค่ะ หอม แล้วก็จะไม่ดำ นะคะ สังเกตไหมคะ ข้างโคนที่ติดก้านเขาจะเป็นตุ้มๆแล้วก็ปลายแหลม นะคะ อันนี้คือพริกยอดสน อร่อยค่ะ บางคนไม่เข้าใจ นะคะ นึกว่าพริกอะไรก็จะใช้ได้ อันนี้เขาจะ อร่อยแล้วก็ไม่ค่อยมีเขือพวงไร้หนามนะคะ
มาขาย
เขาจะไม่มีหนาม เวลาเขาออกเนี่ยเขาจะออกเป็นกระจุกกระจุก มันไม่เหมือนมะเขือพวงทั่วไปนะคะ เวลามีลูกเนี่ยจะดกมาก แล้วเราจะเก็บ ตัดทีเดียวไม่ได้ เห็นไหมคะ เขาจะมีลูกใหญ่ลูกเล็ก เวลาเราเก็บเราก็เลือกเก็บเม็ดใหญ่ไปก่อน นะคะ ป้าน้องได้กิ่งมาจากอเมริกา คนไทยด้วยกันเขาให้มา บอกขึ้นเหรอ เขาบอกขึ้น เขาให้มา2กิ่ง แล้วพอขลังพอ ปลูกแล้วมันก็งามต้นเลยหัวอีกค่ะ ก็คอยดูใบดูอะไรมันว่ามีโรคไหม เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะค่อยๆบาน ดอกไอ้ยะ เขาไม่ได้บานไม่ได้ออกพร้อมกันนะคะ ก็จะมีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่เวลาเราเก็บเราก็ต้องเลือกค่ะ เนี่ย ถ้าเผื่อเราเก็บเม็ดไว้ให้แก่ อย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย เอาไปเพาะ เขาจะมีรากแก้วค่ะ เนี่ย เขาจะมีรากแก้ว แล้วมันก็จะทนนะคะ ก็มีกินตลอดปีน้องเนี่ย
สวนป้า
จะปลูกไว้แทบทุกอย่าง อันนี้ใบโหระพาค่ะ เราไปซื้อเขาเขาฉีดยา อันนี้ป้าน้องก็จะปลูกไว้เอง เพราะป้าน้องจะกิน กระชายใบโหระพาใบมะยม ปั่น แล้วก็ใส่น้ำผึ้งกับมะนาวนิดนึง เกลือนิดนึงนะคะ กินทีหนึ่งช้อนโต๊ะ เป็นตำราของหลวงปู่สุขค่ะ แก้อัลไซเมอร์ค่ะ เราไปซื้อเขาก็ฉีดยามันอันตรายค่ะ นี่ป้าน้องไม่ได้ฉีดอะไรเลย ถ้าเผื่อไอสารเคมีจะไม่ใช้ค่ะ ถ้าเผื่อใบมันหงิกมากๆเนี่ย ก็คอยดูเด็ดยอดมัน แล้วก็เอายาฉุน หอมใหญ่ หอมแขกหรือหอมบ้านก็ได้ค่ะ ปั่นแล้วก็ใส่ น้ำส้มควันไม้ค่ะ มันก็อยู่ที่การผสมดินที่ป้าน้องเคยทำให้ดูนะคะ บ้านป้าน้องจะมีทุกอย่างค่ะ แทบไม่ต้องซื้อเลยนะคะ
คะ
ส้มจี๊ดก็ปลูกไว้เองค่ะ แทนมะนาวค่ะ ป้าน้องจะมี10 กว่าต้นค่ะ
อันนี้ส้มจี๊ด
ค่ะ เขาแก่แล้วเขาก็ร่วงป้าน้อง ที่แรกก็ไม่รู้ว่า อะไร ปรากฏว่า นี่มาถ่ายชั้น2ข้างบนนะคะ บนดาดฟ้า ต้นเขาตั้งแต่ข้างล่างมาเลยค่ะ เนี่ยเขาก็มีลูกให้ เห็นไหมคะ ใช้ทำต้องปลูกตะไคร้ข้างล่าง ไม่ค่อย งามนะคะ ก็เลยเอามาใส่เข่งปลูกบนดาดฟ้า ก็พอได้กินค่ะ เนี่ยเขาก็เริ่มแตก อันนี้เป็นตะไคร้บ้านนะคะ เขาจะหอม เขาจะออกสีแดงๆนิดนึง เนี่ยค่ะ กาบเขา จะมีสีแดงๆ สีชมพูชมพูเรื่อยๆ เห็นไหมคะ กาบเขา เห็นไหมคะ เราเอาที่รองกระถางมาแล้วก็ปลูกในเข่ง อันนี้ป้าน้องปลูกต้นมะกรูดค่ะ มะกรูด ใบเล็กๆนะคะ มะกรูดเนี่ยถ้าเผื่อใบเล็กๆเนี่ย ผลเล็กๆเนี่ยเขาจะหอมค่ะ ถ้าเผื่อใบใหญ่ๆเนี่ยไม่ค่อยหอมนะคะ เนี่ยข้างล่างเรายังเอาผักมาแซมได้ อันนี้มีผักไผ่หรือเรียกผักแพรวก็ยังมีพริกแซมนะคะ เนี่ยก็มีมะเขือ ป้าน้องปลูกทุกอย่างนะคะ แมงลัก แต่บ้านนะคะ เขาจะมีดอกค่ะ แล้วก็กลิ่นหอมใบบอบบางมาก เขาไม่ค่อยตายง่ายนะคะ ไม่เหมือนที่เราซื้อที่ตลาดเขาจะตายง่าย ออกดอกแล้ว